สวัสดีค่ะ วันนี้ทันใจแอปจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเมนูเปลี่ยนสินค้านะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าที่เมนูเปลี่ยนได้เลยค่ะ การเปลี่ยนสินค้าจะทำได้ภายใน เจ็ด วันหลังการขายเท่านั้นนะคะ อย่างวันที่ปัจจุบันเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ก็ระบบก็จะล็อกไว้ว่าเปลี่ยนได้ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็ต้องเลือกวันที่ที่เราต้องการจะเปลี่ยนสินค้าในวันนั้นนะคะ กดตกลงเลยค่ะ ระบบก็จะขึ้นว่าในวันนั้นมีสินค้ารายการใดบ้างที่เราขายไปนะคะ สำหรับการเปลี่ยนสินค้าจะมีทั้งหมด สาม ลักษณะก็คือการเปลี่ยนสินค้าแบบที่ราคาเท่ากัน ราคามากกว่า และราคาน้อยกว่า ในคลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนสินค้าในราคาเท่ากันก่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนสินค้าในรายการที่สอง ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราก็เลือกรายการที่สองเลยค่ะ ระบบก็จะถามว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนรายการนี้หรือไม่ กดตกลงเลยค่ะ จากนั้นเราก็คีย์รหัสสินค้าที่ลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนนะคะ สมมติว่าลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นรายการนี้ เราก็เลือก หากถูกต้องยืนยันการเปลี่ยนสินค้าเลยค่ะ สินค้าในกรอบสีแดงคือสินค้าที่ลูกค้านำมาเปลี่ยนนะคะ ส่วนสินค้าในกรอบสีเขียวคือสินค้าที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ หากถูกต้องกดตกลงเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาส่งรายงานกันนะคะ เข้าที่เมนูส่งรายงานได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกแถบสินค้าที่เปลี่ยน ตัวหนังสือสีแดงคือสินค้าที่ลูกค้านำมาเปลี่ยนนะคะ ส่วนตัวหนังสือสีเขียวจะเป็นสินค้าที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้า หากถูกต้องกดส่งข้อมูลเลยค่ะ ต้องการส่งข้อมูลกดตกลงค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับไปเช็คประวัติการขายด้วยการเข้าที่เมนูประวัติการขายนะคะ เลือกวันที่ปัจจุบันค่ะ กดตกลงค่ะ เลือกวันที่ปัจจุบันอีกครั้งนะคะ ตัวหนังสือสีเขียวคือสินค้าที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ส่วนตัวหนังสือสีแดงคือสินค้าที่ลูกค้านำมาเปลี่ยน เท่านี้เองค่ะ